สวัสดีครับวันนี้น้องชามินจะมารีวิวขนมโคหัวลก
ขนมโคหัวรกเป็นยังไง
เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนั้น เอาทำยังไง
ทำยังไงเหรอ
เริ่มจากทำยังไงกะ
เริ่มจากแป้ง
อ๋อ ผสมแป้งนะ แป้งข้าวเหนียวนะ ผสมกับน้ำแล้วก็นวดนะคะ
ข้าวเหนียวนะ
นวดให้มัน เนี่ย นวดให้เป็นอย่างเงี้ย
นี่ทำให้มันแบนๆก่อน
นวดเป็นอย่างนี้ก่อน ผสมแป้งก่อน
นี่มากำลังนวด
ผสมแป้งได้ละ ทีนี้เราก็มา
นี่
น้ำตาลแว่นนะ
ตามแว่น
น้ำตาล แว่นเขาเรียกน้ำตาลแว่น
มา
แล้วก็มา
ทำเสร็จแล้วเป็นก้อน
หั่นเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆเล็กๆสำหรับ
แบบนี้
เอามาหั่นแล้วก็ทำเป็นไส้นะน้องชาเมียนทำละ
ทำแล้วครับ
เอาแป้งแล้วก็ทำให้มันแบนๆแล้วก็ใส่ไส้ใช่ไหม
ใช่น้องสั้น
ใส่ไส้แล้วก็ห่อ
น้องปั้น
ให้มิดๆปั้นให้มิดๆอย่าให้น้ำตาล
เดี๋ยวไส้มันไหล
เดี๋ยวไส้ไหลเดี๋ยวไส้แตกนะ เดี๋ยวเป็นขนมโคไส้แตกมันก็จะไม่มีรสหวานนะเพราะน้ำตาลมันก็จะออกมา
นี่ให้มันมิดๆแบบนี้
ไหน <laughs> มิดหรือยังนี่ยังไม่มิดเลย
ไหน
ยังไม่มิดเลยให้มิดเอาแป้งแปะหน่อยถ้ามัน
ตรงนี้
เอาแป้งแปะที่ เป็นรูๆ
ตรงนี้
แปะแปะแปะ
ที่แปะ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 นิดนึง
แปะซ่อมแล้วก็ทำให้มันกลมๆครับ <laughs> จะกินเลย
กลมๆเหมือนเดิมอุ้ยหลุด เมื่อกี้เอาหล่น เอา
กินเองนะทำเองกินเองนะของน้องชามินนะกินกันเองเลยนะ
แตก กินทำเองกินเอง
ทำเองกินเองแล้วก็ปั้นไว้
ปั้นไว้
ทำกินทำอีกทำกินกี่ลูก
ทำกี่ลูกที่คุณต้องการ
ทำต้องการกินกี่ลูกก็ทำตามนั้นเลยนะ ให้เขามานะมาทำซะ ทำหลายลูกแล้ว แล้วเราก็ต้มน้ำมานะต้มน้ำไว้ให้เดือด
จิ๊บ
พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลูกที่ปั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันต้มน้ำเปล่าเนี่ย
น้ำมัน จิ๊บ
แล้วก็ใส่ลูกที่ปั้นแล้วลงไปในน้ำ
นี่ จิ๊บจิ๊บ
ของน้องใช่ไหมได้3ลูกก่อนเดี๋ยวมาทำให้ดู
โอเค
ปั้นอีกลูกหนึ่งนะ
โอเคน้องแซมมินได้แล้ว3ลูก
น้องใช่ไหม3ลูกแล้วของน้องใช่ไหมได้น้องใช่ไหมทำกิน ของตัวเองก่อน ทดลองกินของตัวเองใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใช่นะ ทำเองกินเองนะครับ
เอาอีกอันหนึ่งครับ
ทำเองกินเองอร่อยเองนะครับ
ทำเองกินเองอร่อยเอง
อร่อยเอง
อีกอันหนึ่งต้องการอีกอันหนึ่ง จิ๊บติดปิดให้มันใส่ ใส่อย่ามันให้มันรั่วนะอย่า
แปะย้ายไส้รั่วนะก็ทำ
ทำให้มันมิดชิด
แปะย้ายไส้รั่วไม่งั้นไส้ไหลแล้วก็
จะเป็นแบบนี้ต้องทำอย่างนี้
น้ำตาลมันก็จะไหลออกมานะมันก็จะไม่มีความหวาน
จิ๊บจิ๊บ ต้องทำอย่างนี้
ครับ
ให้มันกลมกลืน
ให้มันกลมๆปิดน้ำตาล
ปิดเฮ้ยปิดไส้
ปิดไส้น้ำตาลไง
ปิดไส้น้ำตาล
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าแป้งแว่น
<laughs> น้ำตาลแว่น
น้ำตาลแว่นแล้วก็แป้ง
โอเคเอาไหนน้องชิมิน3ลูกหรือยัง
สามแล้วครบสามแล้ว
มาใส่ในน้ำ เอามาใส่ในน้ำ
แล้วก็
มาใส่ในน้ำให้
ใส่ในน้ำ
ใส่ในน้ำที่ต้มไว้จนเดือดแล้วนะคะต้มน้ำไม่เดือด น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปในของน้องชมินอย่างเดียวนะ3ลูก
ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งที่มัน
รอให้แป้งสุกก่อนนะคะแป้งสุกมันก็จะลอยขึ้นมาลองเอาที่ตักมาหน่อยครับ
ที่ตักแล้วครับอยู่ไหนอ่ะ
ครับ ที่ตักนนอยู่ข้างล่าง
อยู่ด้านล่าง
กระชอนรู้จักกระชอนไหม
กระชอนแล้วก็จะ
นู่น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 ใต้โน้นใต้โน้นเอาอันนั้นมาใกล้มาอันนั้นมา
โอเคเอาอันนี้เอาไว้ผัด
นี่มา <laughs> ผัด แล้วก็เอามะพร้าวนะให้มันสุกก่อน
มะพร้าวครับ ถ้าสุกแล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไป
สุกแล้วเรามันจะลอยขึ้นนะ
แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปครับ
แล้วตักใส่ลงไปในมะพร้าว
มะพร้าวที่มันเป็นผงๆแบบนี้
ครับ ยังไม่สุกนะต้องให้แป้งสุกมันจะลอยขึ้นมา
อันนี้น้ำตาลอันนี้น้ำตาลแว่นกินได้เปล่าๆก็ได้
กินเปล่าๆแล้วไม่รอแล้วใช่ไหม
ใช่
น้องไม่รอแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องรอกินเลย
กินเลย รอก่อนมันยังไม่เป็นขนมโคหัวรกเลย
หวานด้วยนะอันนี้หวาน
ของน้องชมินไส้ไม่แตกนะ เนี่ย ตั้งมาสักพักแล้ว ไส้ไม่แตกเลยนะของน้องชมินเนี่ย แต่ยังไม่สุกนะเพราะยังไม่ลอย
ไส้ไม่ระเบิด
ให้มันลอยก่อน เริ่มลอยขึ้นมาแล้วลูกหนึ่งแล้ว ลูกหนึ่งแล้ว
ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งลอยขึ้นมาแล้ว
อันใหญ่หรืออันเล็ก อัน
เนี่ยสองอันให้มันลอยก่อน
ตักขึ้นมาตักขึ้นมาตัก
เอาไปเอามะพร้าวมาเร็วมะพร้าวมาเร็ว
โอเค
มาตักใส่มะพร้าว
มะพร้าวเหรอมะพร้าวครับ
นี่มีมะพร้าวในถ้วยนี่
ไม่ถ้วยเหรอโอเคแล้วมา
โอเคของน้องเอามานี่ยกมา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 
โอเค
แล้วก็คลุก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 กับมะพร้าว
คลุกแล้วก็เอามากินได้เลยเปล่าๆ
เรียบร้อยแล้วของน้องชมินกินได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาตัก
สองลูก
ใส่จานนั่งตักใส่จานตักใส่จานตักใส่จาน ตักใส่จาน คลุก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 กันเนี่ยขนมโคมันก็จะหัวรกแล้ว
นี่หัวเรา
จากหัวล้านก็หัวรกแล้ว
ถ้าหัวล้านจะเป็นแบบนี้
หัวล้านคือไม่มีผมพอใส่มะพร้าวก็เป็นหัวรกแล้วนะครับ
ของมามายังไม่หัวลกนี่
ของมามายังไม่ได้ใส่ โอเคของน้องชามินทำเสร็จแล้วนะครับขนมโค
อย่ามันอร่อยด้วยนะอันนี้อร่อย
หัวรกอร่อยให้เพื่อนๆทำใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับทำสนุกแล้วก็กินอร่อยด้วยนะคร
โอเคั
บฝากติดตามน้องชามินด้วยนะครับ
เอาไปด้วยนะคะคลิปนี้สนุก
แน่เลยโอเคสวัสดีค่ะ